เรามาเรียนศัพท์ ง่ายๆของผลไม้กันนะคะ ทุเรียน durian กล้วย banana แตงโม watermelon มะพร้าว coconut ส้ม orange เงาะ rambutan ชมพู่ rose apple น้อยหน่า sugar apple ฝรั่ง มะม่วง mango องุ่น grapes อันนี้ส้มเช้งนะคะ jackfruit มะขามค่ะ apple ทุเรียน ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ กีวี กีวี สตรอเบอรี่สับปะรด pineapple